เปิดบ้านโหน่งชะชะช่าหาเงินให้หม่ำจ๊กมก สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง หนีภรรยาอยู่ห้องเช่า มีร้านบะหมี่ยังต้องขายไก่ทอดเลี้ยงลูกจ้าง เปิดบ้านโหน่งชะชะช่าหางานให้หม่ำจ๊กมก หลังลูกเมียมาหาจากเชียงราย ยกให้เป็นตลกสู้ชีวิตสุดๆ ที่ต้องปิดกิจการร้านบะหมี่โหน่งชั่วคราว สำหรับโหน่งชะชะช่าแต่สถานการณ์ก็ยังไม่น่าไว้ใจ ทำให้ขาดรายได้เลี้ยงลูกน้องและครอบครัว ผันตัวเป็นพ่อค้าขายไก่ทอด พร้อมข้าวเหนียวตามข้างทาง พิกัดหน้าร้านบะหมี่โหน่ง จังหวัดนครนายก โดยโหน่งได้เผยว่าร้านบะหมี่โหน่งไม่ได้เปิดต้องหารายได้ก่อน เลี้ยงน้องลูกหลาน พร้อมประกาศว่าอร่อยสุดตีนไม่อร่อยให้ถีบ เอาเป็นว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็อย่าลืมไปอุดหนุนกัน นอกจากนี้โหน่งชะชะช่ายังได้เก็บมะม่วงลูกดกที่มาจากสวนไปขายบนท้ายรถกระบะเพื่อเร่ขายข้างถนน เรียกได้ว่าไม่อายทำกิน เคยแยกบ้านกันอยู่กับภรรยานานกว่าหนึ่งปีเลยทีเดียว โดยครั้งหนึ่งโหน่งชะชะช่าเผยว่าเราอยู่กันมาตั้งแต่ผมอายุสิบสี่ ภรรยาผมห่างกันห้าปี เราอยู่กันขนาดนี้แล้ว ผมว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ใจโอเคเลยนะ เปิดใจกว้างดี วันนี้ผมกลับมา เขาพร้อมให้อภัยเสมอ ต้องขอบคุณเขา วันหนึ่งที่เกิดเรื่องราวของใครอีกคนที่เข้ามาไม่ใช่ภรรยาคนเดียวที่เสียใจ แต่เป็นทั้งครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตา ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น ทำอย่างนี้แล้วเราต้องไปเจอแบบนี้เราก็อยู่ดีกินดีแล้ว เราก็อยู่กับภรรยาที่รักเราแล้ว มีทายาทที่รักคิดได้ แล้วก็มานั่งคิดอีกว่า ภรรยากับลูกๆจะให้อภัยเราได้ไหม สุดท้ายเขาก็รอเรา ระยะเวลาหนึ่งเลยที่เขารอเรา เราทำให้เขาเสียใจแบบที่เราไม่เคยเป็นแบบนี้ แต่สุดท้ายเราต้องดันมาเป็นอย่างนี้ แล้วเราจะกลับมายังไง มองหน้าครอบครัวยังไง ตอนแรกไม่คิดอยากกลับไปเช่าบ้านอยู่เลย แล้วก็คิดถึงครอบครัวนะ เวลาเราไปกินข้าวเราเจอครอบครัวอื่น เขานั่งเป็นครอบครัว ตอนนั้นไม่ได้คุยกันเลย คุยกันผ่านพี่ดาว ผู้จัดการส่วนตัวผม ทำแบบนั้นเป็นปีเลย ผ่านมาได้เพราะเขารอผม ภรรยาผมทำให้ผมได้หมดทุกอย่าง อยากได้อะไรไม่เคยขัด แบบนั้นเป็นปีเลยผ่านมาได้เพราะเขารอผม และต้องบอกเลยว่าอีกหนึ่งมุกในรายการชิงร้อยชิงล้านที่คู่ใจมากับแก๊งสามชา ก็เห็นที่จะเป็นที่แซวหม่ำจ๊กมก สุกซ่อนบ้านเล็กบ้านน้อยไว้ที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นมุกที่เล่นมานานหลายปี จนทำเอาหลายๆคนแอบคิดว่าเป็นเรื่องจริง โหน่งชะชะช่าได้ออกมาโพสต์คลิปของแฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่มาจากจังหวัดเชียงราย มากินร้านบะหมี่โหน่งที่จังหวัดนครนายก โดยสาวคนหนึ่งที่ได้บอกว่าตนเป็นเมียหม่ำมาจากเชียงรายก่อนที่จะมีอีกคนในกลุ่มบอกชี้ไปที่เด็กและบอกวันนี้ลูกหม่ำ ทำเอาหัวเราะกันลั่น ก่อนที่สาวรายดังกล่าวจะบอกว่าพูดเล่นจ้า แต่ทางด้านโหน่งชะชะช่าก็ยังรับมุกถามกลับไปว่า ตั้งแต่ทำตาหม่ำไปหาอย่าง ซึ่งสาวรายดังกล่าวก็บอกว่าไม่เลย เรียกได้ว่ารับส่งมุกกันอย่างดี แต่งานนี้ต้องบอกว่าเขาแค่แซวกันเล่นๆขำๆไม่ดราม่านะคะ